สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผม The Chef vowit นะครับ ก็วันนี้นะเป็นรุ่งเช้าอีกวันนะครับซึ่ง ที่นี่นะครับพายุมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะทั่วประเทศไทยนะครับที่มีพายุมาอย่างนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ก็วันนี้ ก็คือสายๆนะครับ สายๆหน่อยนะครับตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับ แล้วก็มีลุงนะมาเลี้ยงควายนะครับแล้วก็มาเยี่ยมผมที่นี่ด้วยมาพักผ่อนที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำอาหารกินนะครับแล้วก็ให้กับลุงกินด้วยอะไรต่างๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะทำเมนูอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนนะกาแฟดำนะครับผม มาคุณลุงโชว์แก้วหน่อย เออ ลู เมาเย ลูกตีตะเคตัวเนี่ยครับ
จะมีมามานี้ไม่ตก เราก็บอกไม่รู้เราแล้วมีเราก็ ทะลุลง จะเพาะลูกคนนี้ เนาะ
อืม
ลูกคนเลย
ที่ฟิวแหละ เออพาราโอพารา บ่ดูรอบนี้วิกะ
มา
这个特别的，这个发生。
หอยหรือขัน
อืม อ๋อตอนเขามา บางอ้อยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ทานข้าวนะเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็คุณลุงนะคุณป้านี่ก็ ไปเลี้ยงควายต่อนะครับก็คือในนาโน้นนะครับ ส่วนผมนี่ก็ยังไม่รู้ว่าช่วงบ่ายนี้ผมจะทำอะไรเนาะ แต่ว่าฟ้ามืดนะเหมือนฝนจะตกนี้นะครับ ผมก็จะพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมพักก่อนนะครับพักผ่อนสบายๆนะครับไม่ต้องเครียดนะครับ เรา อ่า อยู่แบบ อ่าสบายๆไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับผม โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับ ผมนะครับได้กลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็พี่ชายนะครับ ได้เอาของมานะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้ฝีมือของแม่ผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ แม่ผมทำเองนะครับบอกว่าไปซื้อในตลาดมาจากบางนะครับแต่อันนี้มาจากแข็งเออมาจากหนานะครับ ก็ผม จะไปซ่อม ราคาห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมต้องขอขอบคุณแม่มากๆนะครับที่ช่วยทำให้นะครับ ซึ่ง เอามาจากในหมู่บ้านนะครับหญ้าอันนี้นะฮะหญ้าคานี้นะครับผม แม่บอกว่า ไปซื้อในตลาดนั้นนะมันไม่มันไม่หนาอันนี้มันหนามากเลย นี่ ก็วันนี้ไม่รู้ว่าพี่ชายจะมาช่วยไหมใส่ราคาถ้าไม่ช่วยนี่ผมก็จะทำคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับไก่ผมหายหนึ่งตัวนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าใครไปขโมยนะครับ ผมไม่ได้สังเกตเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้นะผมก็แบกอ่าเขาเรียกว่าหลังคานะเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าทีนี้แม่ผมโทรมานะพ่อผมบอกเออพ่อผมไม่สบายนะเพื่อนๆจะต้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผมน่าจะยกเลิกนะทำหลังคาวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะกลับไปที่บ้านนะครับผมก็จะให้ปุ๋ยอะไรต่างๆในผักผมนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับผม นี่ครับจะใช้ปุ๋ยน้ำนะเพื่อนๆ เพราะว่าปุ๋ยที่ อ่า ปุ๋ยที่เป็นเม็ดนี่ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้ปุ๋ยน้ำแทน โอเคนะครับก็ตอนนี้นะเพื่อนๆครับผมก็จะเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านนะครับแล้วก็ไปส่งพ่อไปโรงพยาบาลนะครับตอนนี้พ่อผมไม่สบายนะครับ ค่อนข้างที่จะ อ่าต้องไปส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะครับว่าผมจะไปไหนทำอะไรต่อนะครับก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ